เหมือนกันนะครับ ไม่ ไม่ได้โดนท้าแต่อยากร่วมทำบุญ เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยหนาวเว้ย
เขาบอกว่าหนาวอยากท้าความหนาว ผมเจอมาแล้วที่เจ็ดองศาครับเดี๋ยวผมจัดให้
พูดดังๆพูดดังๆเฮ้ยเต้นยั่วก่อนลงมาเลยยั่วนะเต้นนะ
เขาเสื้อว่าไม่พอขออีกทีนึงว่า
คนสิบสองแปดอีกคน เรือหน่อย
อยากรู้ว่าเย็นจริงเชิญนะครับคืนนี้ถึงเที่ยงคืน ตามกฎของแก๊งนะครับ ขึ้นสุดและลงสุด
สึนามิมา
เฮ้ยเบาเว้ย
เฮ้ยวิดพื้นนี่วิดพื้นเลยโต
เฮ้ยเฮ้ย จัดแล้วนะครับ ขอ คนที่หนึ่งนะครับ พี่สมเจตนะครับเขตบางบอนสี่สาม นะครับ คนที่สอง พี่โจโจ้ โจโจ้สั่งแห่งเขตบางบอนนะครับหรือเขตบางบอนศูนย์ศูนย์หนึ่ง คน ขับรถดับเพลิงของเขตเรานะครับ อีกหนึ่งคนครับ เพิ่งจะไปฝึกทางน้ำกับพี่เขานะครับ พี่หนู ไร้กาดประจำเดอะมอลล์บางแคครับ เราเจอกันครับเชิญร่วมทำบุญครับ ไอ้ยามีเขาขอเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับทนสิบสองแปด ทนสิบสองแปดครับมีคนฝากมาครับจัดให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ